ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ อ่านให้ฟัง by She วันนี้ขอนำเสนอ ธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศิน อินทสระ เล่มที่สี่ วรรคที่ ยี่สิบเอ็ด ปกิณกะวรรควรรณนา ว่าด้วยเรื่องเบ็ดเตล็ด เรื่องที่สอง ผู้ระคนด้วยเวร พระพุทธภาษิต ปรทุกขูปทาเนนะ โยอัตโนสุขมิจฉติ เวรสังสักขสังสัทโธ เวราโสนะปริมุจจติ คำแปล ผู้ใดหวังสุขแก่ตนโดยการก่อทุกข์ให้ผู้อื่น ผู้นั้นเป็นผู้ระคนด้วยเวร ย่อมไม่พ้นจากเวร อธิบายความ การต้องการความสุข การหวังความสุข และการชื่นชมต่อความสุขนั้น เป็นสามัญแก่คนและสัตว์ทั่วไป ความสุขเป็นความหวานใจของปวงสัตว์มีชีพ สัตว์ทั้งหลายจึงดิ้นรนแสวงหา อันหนึ่ง แม้เพียงรู้ว่าอะไรเป็นปัจจัยแห่งความสุข เขาก็พยายามยึดเหนี่ยวปัจจัยนั้นไว้ เช่น เงิน เกียรติยศ ชื่อเสียง เป็นต้น การแสวงหาความสุขที่ควรตำหนิก็มี ที่ควรสรรเสริญก็มี การแสวงหาความสุขเพื่อตน โดยการก่อทุกข์ให้แก่ผู้อื่น เป็นกิจควรตำหนิ การแสวงหาความสุขเพื่อตน โดยไม่ก่อทุกข์ให้ผู้อื่น เป็นกิจควรยินดี ส่วนการแสวงหาความสุขเพื่อตน โดยการให้สุขแก่ผู้อื่นด้วย เป็นกิจควรสรรเสริญ ผู้แสวงหาความสุข หวังความสุขเพื่อตน โดยการก่อทุกข์ให้แก่ผู้อื่น ย่อมเป็นการระคนคลุกเคล้าไปด้วยเวร ย่อมไม่พ้นจากเวร ตัวอย่างเช่น หาความสุขจากการฆ่าเขา เบียดเบียนเขา ยักยอก ฉ้อโกงเขา คบชู้สู่สาว สู่ชาย กับภรรยาสามีเขา พูดเท็จหักรานประโยชน์ของเขา การหาความสุขอย่างนี้ไม่พ้นจากเวรและบาปกรรม นอกจากถูกจองเวรในชาตินี้ กรรมนั้นยังเป็นเวรานุเวรตามไปในชาติหน้าอีกด้วย ความทุกข์ย่อมตกมาถึงตนไม่เร็วก็ช้า เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่า ทุกขโตทุกขฐานัง ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว สุขโตสุขฐานัง ให้สุขแก่ท่าน สุขนั้นถึงตัว บ้าง สัตว์ทั้งหลายใคร่ความสุข ผู้ใดแสวงหาความสุขเพื่อตน แต่เบียดเบียนผู้อื่น ผู้นั้นละโลกนี้ไปแล้ว ย่อมไม่ได้รับความสุขบ้าง ผลแห่งกรรมชั่วบางอย่างคนอื่นไม่รู้ มองไม่เห็น แต่ตนของตนเป็นผู้รู้ มองเห็นอยู่ทุกวัน ผลแห่งกรรมชั่วเกิดแก่ความรู้สึก เข้ามาทรมานอยู่ภายในใจ แม้ทำมาแล้วตั้งสิบปี ยี่สิบปี ก็หาลบเลือนไปจากใจไม่ พอมีใครพูดถึงกรรมทำนองเดียวกัน จิตของผู้ที่เคยทำกรรมอย่างนั้น ก็หวนระลึกถึงกรรมของตนขึ้นมาอีก เหมือนมีหอกมีดาบคอยทิ่มแทงอยู่เสมอ ในทางกลับกัน คนทำกรรมดี กรรมอันให้ความสุข ทั้งแก่ตนและแก่ผู้อื่น เปรียบเสมือนดอกไม้ทิพย์ที่มีกลิ่นหอมกรุ่นอยู่เสมอ ใครอื่นไม่รู้ไม่เห็น แต่ตนของตนเป็นผู้รู้ผู้เห็น ระลึกขึ้นทีไรก็มีความชุ่มชื่นใจทีนั้น แม้ทำมาแล้วตั้งยี่สิบปี สามสิบปี ก็หาลบเลือนไม่ ยังคงให้ความสุข ความอบอุ่นแก่ดวงใจอยู่ตลอดเวลา ด้วยประการฉะนี้จึงไม่ควรแสวงหาความสุขเพื่อตนโดยการก่อทุกข์ให้แก่ผู้อื่น แต่ควรแสวงหาความสุขเพื่อตนและให้สุขแก่ผู้อื่นพร้อมๆกันไป จึงจะได้ประสบสุขแท้จริง เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ที่เชตวนาราม ทรงปรารภกุมาริกากินไข่ไก่ มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบ กุมาริกากินไข่ไก่ ชาวประมงคนหนึ่งในหมู่บ้านปันธุระ ใกล้เมืองสาวัตถี วันหนึ่งเขาเดินทางเข้าไปยังเมืองสาวัตถี พบไข่เต่าที่ริมฝั่งแม่น้ำอจิรวดี จึงถือติดมือไปด้วย เขาพักที่บ้านเพื่อนให้เพื่อนต้มไข่เต่ากิน และให้ไข่ฟองหนึ่งแก่เด็กหญิง ลูกสาวของเพื่อนในเรือนนั้น เธอติดใจรสของไข่เต่า ตั้งแต่วันนั้นมาไม่ปรารถนากินอาหารอย่างอื่น มารดาของเธอจึงเอาไข่ไก่ให้กิน เธอกินไข่ไก่แล้ว อันความติดใจในรสผูกพันแล้ว จำเดิมแต่นั้น เธอเอาไข่ไก่ในรังไก่มากินเองทีเดียว ในเวลาตกฟอง แม่ไก่เห็นเด็กหญิงคนนั้นเดินมาเอาไข่ของตนไปกินเสียถึงสามครั้ง มีจิตประทุษร้ายในกุมาริกานั้น ผูกอาฆาตว่า เราตายจากชาตินี้ขอให้ไปเกิดเป็นสัตว์ที่สามารถกินทารกของนางคนนี้ได้ แม่ไก่ตายไปแล้วไปเกิดเป็นนางแมว ส่วนกุมาริกาไปเกิดเป็นแม่ไก่ในเรือนนั้น เมื่อแม่ไก่ตกฟอง นางแมวมากินเสียถึงสามครั้ง แม่ไก่ตั้งความปรารถนาว่าตายแล้วขอให้ไปเกิดเป็นสัตว์ที่กินทารกของนางแมวได้ ทั้งสองตายไป แม่ไก่ไปเกิดเป็นแม่เสือเหลือง นางแมวไปเกิดเป็นนางเนื้อ เมื่อนางเนื้อคลอดลูก นางเสือเหลืองมากินเสียทุกครั้ง สองสัตว์ผูกเวรานุเวรกันอยู่อย่างนี้ ก่อทุกข์ให้แก่กันและกันสิ้นห้าร้อยอัตภาพ ในที่สุด คนหนึ่ง เกิดเป็นยักษินี อีกนางหนึ่งเกิดเป็นกุลธิดาในเมืองสาวัตถีนั่นเอง กุลธิดาคลอดบุตรทีไร ยักษินีซึ่งปลอมมาในร่างของสหายของกุลธิดากินเสียสองครั้ง ถึงครั้งที่สามนางไปที่อื่น เมื่อคลอดบุตรแล้วจึงนำลูกกลับมายังเรือนแห่งสามี ยักษินีเที่ยวติดตามอยู่มาพบเข้าที่ริมสระน้ำหน้าวัดเชตวัน นางจึงนำบุตรน้อยวิ่งเข้าไปในวัดเชตวัน ขณะที่สามีของนางกำลังอาบน้ำอยู่ ขณะนั้นเป็นเวลาเย็น พระศาสดากำลังแสดงธรรมแก่พุทธบริษัทอยู่ กุลธิดานำบุตรของตนไปวางไว้ใกล้พระผู้มีพระภาค ขอให้พระองค์ช่วยชีวิตบุตรของตนด้วย นางยักษ์ตามเข้ามา แต่ด้วยพุทธานุภาพจึงไม่อาจจับเด็กกินได้ พระศาสดาตรัสสอนให้นางยักษ์เลิกประกอบกรรมชั่วเช่นนั้นเสีย ทรงเล่าให้ฟังว่าทั้งสองได้ก่อเวรานุเวรกันมาอย่างไร ขอให้เลิกจองเวรกัน เพราะเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า ปรทุกขูปทาเนนะ เป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น เมื่อจบพระธรรมเทศนา ยักษินีตั้งอยู่ในศีลห้าและสรณะสาม พ้นจากเวร ส่วนกุลธิดาได้บรรลุโสดาปัตติผล กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศินอินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในครั้งหน้า หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ชีด้วยนะคะ ท่านสามารถสนับสนุนช่องอ่านให้ฟัง by She ด้วยการกดปุ่มขอบคุณ หรือสแกน คิว อาร์ Code ดังภาพที่ปรากฏบนหน้าจอของท่าน สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและฟังและสวัสดีค่ะ